สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่คือรายการ GPS-Gamer นะฮะ อยู่กับผมนะคานอสนะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือ Minecraft นะฮะ เอ่อ อยู่กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ไม่ต้องถามนะฮะ ทำไมต้องสร้างบ้านใหม่ด้วย ลง Windows ใหม่ฮะ สีมาเพราะว่ามันอยากเห็น นะฮะ โอเค บ้านเล็กๆ ตัดไม้มาแล้วนะครับ ผมตัดไม้มาแล้วนิดนึง สิบสี่ อันนะครับ โอเค เดี๋ยว โอ๊ย ขยับเก้าอี้ก่อน โอเค ก็ได้ไปเอาขนแกะมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีหมู มีแกะอะไรเยอะแยะ โอ้เย่ เราก็ได้ลงทรงบ้านมันนี้ปุ๊บ เราต้องไปตัดไม้ต่อนะฮะ โอเค เราต้องลงอย่างประนีประนอม จะตายครับ คือบ้านอยู่บนเขาอะต้องเข้าใจนะ โอเค ตัดไม้ดีกว่า ใครทัก Facebook มาสักครู่ครับ โอเค ตัดไม้ไป ตัดไม้ไป โอเค อืม เป็นหวัดนะฮะ ช่วงนี้เป็นหวัด เอ่อ ตรงนู้นมีหมูใช่ไหม ตรงไหนมีไก่บ้าง โอเค เราต้องทำกล่องคราฟ Facebook โอเค อืม เราต้องปูหลังคากันก่อน โอเค แปะ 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 โอ้เย่เหลือสามชิ้นเราก็จะมาทำ นี่ แปะไว้ เอ่อ ต้องลงไปตัดไม้ต่ออะ <laughs> โอเค เราจำทางไว้ ทางไหนวะ ที่เราทำไว้อะ ทางนี้สินะ เอา ไปดับไว้แล้วกัน เราวิ่งไม่ได้อะ โอ้ เจ็บ <laughs> โอ้ พัมเกม พัมกิน พัมกิน ไม่ใช่พัมกิ้ง นะฮะ โอ้ เมื่อก่อนเนี่ย พัมกินเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากนะฮะ แต่พออัปเดต เรื่อยๆมาเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันมันก็เริ่มหาง่ายขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ เจอพัมกิน อืม ก็ของแรอยู่นะฮะ ถือว่าเป็นของแรในระดับหนึ่ง อุ้ยอุ้ยจุกจุกจุก อุ้ยจุก อ้าว เอาตายเหรอ โอ้ยเจ็บว่ะ ยังไม่ได้เซฟด้วยสิ ไกลด้วยอะที่เดินมา อือหือ เดี๋ยวมันเหลือหนึ่งขีดวะ น่าจะตายวะ ลาก่อนครับ เฮ้ย ไม่ตายเว้ย เฮ้ย โอเค ก็โอนะ เราต้อง เนื้อหมู เนื้อหมู เอาเนื้อหมูมา เนื้อหมู เราขอฆาตกรรมหมูหน่อยหนึ่งนะฮะ ไอ้วัว เนื้อวัว วัว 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 อ้า โอเคได้วัวแล้ว ได้เนื้อมันมาแล้ว เย่ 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 โอ้ย สองชิ้น เราอย่าวิ่งเดี๋ยว ไม่วิ่ง ลุงนี้น่าจะไปเผากัน ค่อยทำทางนะครับ ค่อยอัปเกรดบ้านอีกทีหนึ่ง เอาแบบรวบๆไปก่อน เราจะเปลี่ยนวิวนะฮะ เพราะว่าเราไม่อยากอยู่ข้างล่าง นะครับ เพราะว่าข้างบนนี้มันมองอะไรได้อีกเยอะ เราจะทำ pickaxe ซอส แล้วก็เตียงนอน เตียงนอนไปก่อนเลย โอ้ย เราต้องไปขุดถ่านตรงนู้นก่อน ตรงนี้นะถ่านที่ผมบอกสักหนึ่งก้อนพอก่อนนะฮะ สองก้อนก็ได้ไป แล้วก็ขึ้น <laughs> โอเค มีสติ๊กอยู่หนึ่งอันพอดี แปะแปะโอเค ไปแปะในบ้านนะฮะ ทำให้สว่าง เราจะทำประตูแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ใช้ประตูไม้ ประตูธรรมดาเป็นยังไงล่ะ อ่ะ แป๊บนึง แปะไฟหน้าบ้านก่อน ในบ้าน บน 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 บนบ้าน แล้วก็นี่ โอเค สว่าง สว่างสวยกันเลยทีเดียว เราเข้าบ้านปุ๊บ อุด อุด นอน นอน หวังว่าลุกมาไม่ตายนะ โอเค เช้าวันใหม่ โอเคนะครับ ก็เราได้ทำบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยว่ะ ภูเขาเยอะดี ไม่เคยได้เห็นภูเขาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย เสียงเกม อ๋อ โอเค สี โอเค ก็สัก เดี๋ยวจะอีกหกนาทีนะฮะ อีกหกนาทีจะเลิกการแคส เราต้องลงไปล่าสัตว์กันหน่อยนึงนะฮะ ทำกิจวัตรประจำวัน โอเค ขออภัย อืม อุ้ย เอ้ย no อุ้ย เป็นครั้งแรกในประวัติการ ที่เคยตายในการเล่น Minecraft เนี่ย หรือเปล่า <laughs> เป็นครั้งไม่กี่ครั้งหรอกนะฮะที่ตายนะครับ แต่นี่ก็เป็นไม่ถึงสิบครั้งนะฮะ แล้วของ ของกระจายอ่ะ อนาถว่ะ <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไรฮะ เรามีค่าความหิวเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะขุดถ่านตรงนี้กันให้หมดนะครับผม แล้วก็ขุด cobblestone ไปทำเตาเผา เอาไว้เผาเนื้อนะครับ เกียร์แตกอะโอเค ห้านาที เรามาขุดถ่านเฉยๆนะเนี่ย แล้วก็ขุด cobblestone อะไรทำพวกอุปกรณ์นะฮะ ขุดจนกว่า pickaxe จะพัง ก็อาจจะย้ายบ้านลงมานะฮะในอนาคต เพราะว่าไม่อยากอยู่ที่สูงมากเกินไป อันนั้นอาจจะทำเป็นแบบเป็นบ้านสำรอง อันนี้อาจจะทำเป็นแบบบ้านหลักอะไรแบบฟาร์มสัตว์อะนะฮะ ดูก่อนว่าอนาคตจะทำยังไง แต่น่าจะเอาตรงนี้แหละ เพราะว่าเห็นน่าจะทำเยอะดีนะ มันน่าจะโอเคดีนะฮะ ก็เลยจะทำ เรามีเหมืองนะฮะ แถวบ้านเรามีเหมือง อืม แปะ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  อุดไปหนึ่งอัน แปะ โอเค โอเคนะ อันนี้ทำเป็นไว้เฉยๆแล้วกัน ต่อไปขึ้นไป ไม่อ้ออืม นะครับ หนึ่งจุดสี่ ก็ออกมาแล้ว แต่ว่าหนีมาเล่นจุดหนึ่งจุดสามอยู่ นะฮะ มันขี้เกียจ โอเค แปะ เราต้องทำเชสสินะ ไม่ต้องทำดีกว่า เอ้ย ทำอะไรแล้วกัน ไว้เก็บของโอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันอีกสักนิดนึง โอ้ย เกือบตกนะเมื่อกี้ โอเค เราจะทำฟาร์มหมูนะฮะ โอเค ล่าสัตว์ มีวัวก็โอเคอยู่นะแถวนี้ ตัดไม้กัน เราต้องเอาต้นไม้ไปปลูกข้างบนด้วยฮะ <laughs> จะได้ไม่ต้องลงมาบ่อยๆเออ ชาลีโอเค เราจะไปคิววัวกัน วัวน้อย โอ้ดี หาเสบียงแล้วนะฮะ โอเค ไม่ค่อยได้เจอวัวเยอะเท่าไหร่นะ ก็คิวๆไปนะฮะ เฮ้ย no เนื้อ เก็บเนื้อ มันก็มีทางนี่ว่ะ โอเค เดี๋ยวเราคิวเจ้าตัวนี้เราไปกัน คิวให้ดาบพังก่อนแล้วกัน จะพังแล้วอ่ะ ให้พังไปเลยแล้วกันนะฮะ แล้วเราค่อยกลับ โอเค โอเค พังแล้วก็ได้เวลมา แล้วก็ได้เนื้อมาสิบเก้าอัน โอ้เย่ เราจะกลับบ้านเรากัน อืม วิ่งไม่ได้เลย โอเค กินเนื้อหนึ่งชิ้น จากนั้นก็วิ่ง นะครับผม โอเค ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน เผาเนื้อด้วย สวัสดีครับ กดผิด